เปิดเข้ามาดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ให้วิวนะคะ Hello เจอกันอีกแล้วนะคะกับ One Minute English with พี่วิวสำหรับคลิปนี้ค่ะ เราจะมาพูดถึงประโยค May I have your จุดๆ please ก็คือประโยคที่บอกว่า ฉันขอจุดๆๆของคุณหน่อยค่ะสำหรับประโยคนี้ค่ะ เราจะเอาอะไรไปใส่ไว้ตรงช่องว่างนั้นก็ได้ ยกตัวอย่างเช่น name name ก็คือขอชื่อนะคะ phone number phone number เบอร์โทรศัพท์ room number room number หมายเลขห้อง email email ก็ขออีเมล booking number หรือ reservation number ก็คือหมายเลขการจอง May I have your name please? May I have your phone number please? May I have your room number please? May I have your email please? May I have your booking number please? เป็นไงกันบ้างล่ะคะ ประโยคง่ายๆ ประโยคเดียวอยากขออะไรได้ทั้งหมดเลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์คลิปนี้ให้วิวด้วยนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย